เหมือนเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเป่งน้ำป่ามัน เนาะ เฮ็ดแล้วก็แล้วพี่น้อง ไม่ต้องห่วงครับ มันสำปะหลังเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำแช่น้ำขัง ไม่ชอบน้ำซับด้วยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ 2 เดือนเหมือนกันนะครับ ไอ้ปลูกมื้อเดียวกันกับตัวนั่นแหละที่ผมถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปลูกตัวนี้ปลูกตอนบ่าย ตัวนั้นปลูกตอนเช้า ทางพุ้นฝนมันเที่ยวพี่น้องเนาะ มัน 2 เดือนก็อีก 7-8 มื้อแล้วนี่ นี่ หม่องนี้อีกหม่องนึงนี่ หม่องใดต่ำๆ หม่องใดต่ำๆ พี่น้อง <laughs> หม่องใดมันต่ำ อู้ ฮอยลมเมื่อวานพี่น้อง โอ้ ต้นมันเอ็นเบิดเลย นี่ต้นมันสิเสียอย่างหนึ่งก็คือต้นมันเอ็นนะครับพี่น้อง นี่เอ็นแบบนี้ แล้วทีนี้หัวมันสิออกข้างเดียว ต้นมันเอ็นแบบนี้ เฮาก็เสียจั่งใดเนาะพี่น้อง ภัยธรรมชาติเนาะ ก็ออกข้างเดียวก็ตามยถากรรมล่ะพี่น้องเนาะ หม่องใดต่ำกว่าหมู่ ผมก็ว่าแม่นหม่องนี้แหละ อ้าว มือเดียวเลย จัดการให้พี่น้องดู มันพอใส่ปุ๋ยเหรอเด้พี่น้อง มันพอใส่ปุ๋ยตัวท้ายเหรอเด้ แต่ว่าไอ้สำคัญมันเงินติเนาะพี่น้อง <laughs> สิเอาเงินมาแต่ไสล่ะก็ว่า ตายแล้ว เป่งน้ำเข้าป่ามันเขาเจ้า อันนี้ปลูกรุ่นกันเป็นเดือนพุ้นละครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งว่าถืกหม่องบ่ ปีแล้วผมใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องซ้ำนี่ นี่เบิ่ง เหมือนเดิมครับ พาพี่น้องมาเป่งน้ำ หม่องใดต่ำกว่าหมู่พี่น้อง ผมว่าหม่องนี้แหละ นี่ สับเลย บ่เป่งบ่ได้ครับพี่น้อง มีสิทธิ์เน่าเบิดเลยนี่ แล้วมันน้อยนี่บ่ใหญ่เด้ครับ น้ำแช่น้ำขังนี่ ดูแลเอาพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายคือเขาเนาะ ผมเฮ็ดแค่ 10 ไร่เด้พี่น้องปีนี้ แปลงนี่ 3 ไร่ แปลงพู้นที่ผมถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง 2 ไร่ตัวนั้น มีหม่องใดอีก ทางหลังพู้นแหล้วบัดทีนี้ นี่ จั่งซี้ก็บ่ได้นี่ มันออกมา บ่ได้ บ่ยอม ไม่ยอมปล่อยให้น้ำขัง โอ้ย ไหลเข้าป่าซะละ บ่แม่นว่าสิดี ไหลเข้าป่าจ่อย นอนเว็นพาเฮ็ดหยังอีกน้อ นอนเว็นนี่น้อ สิว่าติเนาะพี่น้อง โอ้ย สิได้ปรับที่ใหม่ตัวนี้ปีหน้าหม่องนี้แหม เออ เป็นไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องด้านหลัง หม่องโพนนี่ก็ตายเป็นเวิ้งพุ้น เห็นไหม โอ้ เมื่อยเด้เนาะพี่น้อง ปีนี้เนาะ เฮ็ดมัน โอ้ย บ่มีแต่เงินใส่ปุ๋ยนี่แหละพี่น้อง รองพื้นรองไปแล้วครับผม เนาะ เหลือแต่ 2 เดือนนี่ใส่สูตรตัวไทยได้แล้วเด้อครับ เนาะพี่น้อง ตามที่นอนเว็นเฮ็ดปีที่แล้ว แต่ปีนี้เงินบ่มี <laughs> นี่พี่น้อง ขูดเบิดเลยครับนี่ นี่ ให้มันเสียหายหน่อยที่สุด เบิ่ง บ่ปวงบ่ได้พี่น้อง บ่ปวงบ่ได้เด้ครับ เนาะ เดี๋ยวเฮา